กลุ่มรัฐพันลึกหรือกลุ่ม Deep State ได้มีความเป็นเอกภาพกันในเสียงส่วนใหญ่ ว่ามีความคิดเห็นเป็นเอกฉันท์ว่า ถ้าหากปล่อยให้นายกรัฐมนตรีแพทองธาร บริหารประเทศต่อไป เจ๊งแน่ๆ ประเทศเจ๊งแน่ๆ ลูกลาออก พ่อไม่ติดคุก นี่คือข้อเสนอทางการเมือง ข้อเสนอใหม่ ที่กำลังถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกัน ในวงคนมีอำนาจระดับสูง ซึ่งก็ไม่ใช่ผม ก็ไม่ใช่พี่น้องประชาชนทั้งหลายหรอกครับ ก็เป็นวงที่มีการพูดคุยกันในกลุ่มรัฐพันลึก กลุ่มรัฐพันลึกหรือกลุ่ม Deep State ได้มีความเป็นเอกภาพกันในเสียงส่วนใหญ่ ซึ่งผมก็ได้รับข้อมูลมา สดๆร้อนๆเลยเมื่อวานนี้ ว่ามีความคิดเห็นเป็นเอกฉันท์ว่า ถ้าหากปล่อยให้นายกรัฐมนตรีแพทองธาร บริหารประเทศต่อไป เจ๊งแน่ๆ ประเทศเจ๊งแน่ๆ เนื่องจากวุฒิภาวะและความสามารถของแพทองธารนั้นไม่ถึงนายกรัฐมนตรี จะเป็นรัฐมนตรีได้หรือไม่ ไม่แน่ใจแต่ไม่มีคุณสมบัติ ไม่มีความสามารถความรอบรู้เพียงพอในการเป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน หรือใครจะเถียงครับ ถามพี่น้องประชาชนทั้งประเทศก็ได้ ใครจะเถียงว่าเรามองไปที่แพทองธารชินวัตร เราไม่เห็นความเป็นนายกรัฐมนตรีของแพทองธารชินวัตรเลยนะครับ เรารู้ว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงวันนี้ก็คือคุณพ่อของแพทองธารชินวัตร ก็คือทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี อดีตนักโทษคดีทุจริตคอร์รัปชัน ความจริงเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่เฉพาะสายตาพี่น้องประชาชนนะครับ สายตาข้าราชการเขาก็มองเหมือนกัน ทุกหน่วยงานนะครับ ที่เขามองไปที่ตัวของแพทองธารชินวัตร เขาก็มองว่าเหมือนเด็กมาเล่นเฮียนน้อย อยู่ที่ทำเนียบรัฐบาล คำสั่งแต่ละอย่างของนายกรัฐมนตรีแพทองธารนั้น มันไม่ใช่การบริหารราชการแผ่นดิน มันเป็นการเล่นเฮียนน้อย ของผู้ที่มาแสดงเป็นนายกรัฐมนตรี มันไม่ใช่ของจริง นี่คือสายตาคนไทย สายตาข้าราชการ และสำคัญที่สุด สายตาของกลุ่มรัฐพันลึก ที่มองมา กลุ่มรัฐพันลึกก็คือกลุ่มที่เรียกว่า Deep State ซึ่งมีอยู่ทุกประเทศครับ มีอยู่ทุกประเทศ สหรัฐอเมริกาก็มี Deep State ไม่ว่าจะเป็นเพนตากอน สภาความมั่นคงแห่งชาติ NSA สำนักงานข่าวกรองกลาง ก็คือ CIA หรือแม้กระทั่ง กลุ่มบุคคลที่อยู่ใน Wall Street เขาเรียกว่ากลุ่มนี้ เขาจะสามัคคีกันแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน แล้วก็มีความคิดเห็นในทางการเมืองที่กำหนดความเป็นไปของประเทศตัวเอง เช่น การก้าวเดินจังหวะการก้าวเดิน ของ รัฐบาลสหรัฐอเมริกา จะเป็นยังไงกลุ่ม Deep State กลุ่มนี้เขาก็จะกำหนด ประธานาธิบดีแต่ละคนมาหลักสำคัญก็จะต้องเดินตามที่กลุ่ม Deep State เขาวางแผนไว้ ก็เป็นอย่างนี้ครับ การเมืองเกือบทุกประเทศก็เป็นอย่างนี้ การเมืองในอังกฤษก็มีกลุ่ม Deep State ของเขา การเมืองในฝรั่งเศส การเมืองใน รัสเซีย การเมืองในเยอรมัน การเมืองในจีน การเมืองในญี่ปุ่น ก็มีกลุ่ม Deep State ประเทศไทยก็หนีไม่พ้นมีกลุ่ม Deep State กลุ่ม Deep State ก็เช่น บุคคลสำคัญ ตระกูลสำคัญ ข้าราชการคนสำคัญด้านความมั่นคง ผู้มีตำแหน่งสำคัญสำคัญในอดีตเขาก็จะรวมตัวกัน คอยกำหนด คอยที่จะคัดง้าง ให้รัฐบาล เดินทางหรือให้รัฐบาล เดินนโยบายไปตามที่เขากำหนดไว้เป็น เหมือนผู้คัดท้ายหรือคัดหางเสือ ถ้า รัฐบาล เปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจที่กลุ่ม Deep State เคยได้ประโยชน์อยู่รัฐบาลนั้นก็จะมีอันเป็นไปและถูกโค่นลง ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ทุกประเทศ ที่ผมพูดเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจความจริง ได้เข้าใจความจริงและยิ่งสถานการณ์ของประเทศไทยมันล่อแหลมเพราะอยู่ใน ภูมิรัฐศาสตร์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลง อำนาจ ระหว่างขั้วมหาอำนาจตะวันตก กับขั้วมหาอำนาจตะวันออก ในพื้นที่ ภูมิภาค สุวรรณภูมิเนี่ย ซึ่งประกอบด้วยไทย เมียนมา กัมพูชาลาวเวียดนาม แล้วก็มาเลเซียสิงคโปร์ แผ่นดินอินโดแปซิฟิกตรงนี้เนี่ย เป็นพื้นที่ ภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญ ที่สหรัฐอเมริกากับจีน กำลังต่อสู้กันแข่งแย่งกันเพื่อเข้ามาควบคุม อิทธิฤทธิ์ ผลประโยชน์ และก็ชี้นำทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมการเมือง และความมั่นคงในภูมิภาคนี้ นี่ผม ปูพื้น ให้ท่านทั้งหลายได้รับรู้ข้อมูล ซึ่งบางท่านก็ ทราบข้อมูลแล้วครับแต่ผมก็มาอธิบายให้ ท่านที่ทราบข้อมูลอยู่แล้วเนี่ย ได้มั่นใจว่าสิ่งที่ท่านคิดนะ ถูกต้องแล้ว ท่านทั้งหลายครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ทั้งคนไทยทั้งคนสำคัญในประเทศไทยทั้งกลุ่มรัฐพันลึกในประเทศไทยเนี่ย เขามอง ไปที่ แพทองธารชินวัตรเขาเห็นเหมือนกัน เหมือนกรณีที่มหาอำนาจ ไม่ว่าจะสหรัฐอเมริกา หรือ ฝั่งตะวันออกก็คือจีนเนี่ยเขามองมาที่ประเทศไทยและมองไปที่นายกรัฐมนตรีของไทยเนี่ย เขาก็เห็นเหมือนคนไทยแหละครับว่านี่มันไม่ใช่ ตัวนายกรัฐมนตรีแต่เป็น proxy prime minister ก็คือเป็นนายกรัฐมนตรีตัวแทนหรือเป็น actor prime minister ผู้แสดงเป็นนายกรัฐมนตรี เขามองข้ามไปเขาเห็นตัวนายกรัฐมนตรีตัวจริงชื่อทักษิณชินวัตร ต่างชาติเขาก็มองไม่ต่างจากเราหรอกครับ ผมก็ถามทุกท่านเนี่ย ท่านเชื่อหรือครับว่าแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริง ท่านเชื่อหรือครับ ว่าการเดินงานทางการเมืองการสั่งการการมอบนโยบายต่างๆมาจากแพทองธาร ท่านเชื่อหรือ ซึ่งผมคนหนึ่งไม่เชื่อ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่ถูก สั่งการออกมาจากพ่อของแพทองธารทั้งนั้น ดูสิครับ พูดวันที่ 22 สิงหาเรื่องบ่อนการพนันเสรี เรื่อง ทะเลไทยยกให้เป็นทะเลเขมร เรื่องให้ต่างชาติเช่าที่ดินในประเทศไทย 99 ปี พูดจบทุกสิ่งอย่างกลายมาเป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลแพทองธาร ออกจากปากทักษิณชินวัตรก่อน หลังจากนั้นก็ไปเป็นนโยบายของรัฐบาล เหมือนกัน แจกเงินผู้สูงอายุออกจากปากทักษิณก่อนที่จังหวัดอุดรตอนนี้กำลังพยายามที่จะแจกเงิน ทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาเงิน 3-4 หมื่นล้านบาทมาจากไหนมาแจกแต่กำหนดไว้ ว่าจะต้องแจกเงิน 10,000 ให้กับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปกำหนดไว้ต้องแจกวันที่ 29 มกราคม ทำไมต้องแจกวันที่ 29 มกราคมครับเพราะวันที่ 1 กุมภาพันธ์เป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่ง พรรคเพื่อไทยเขาหมายมั่นปั้นมือว่า 16 จังหวัดที่เขาส่งไปนั้น ต้องชนะทุกจังหวัด ครอบครัวใดหลังคาเรือนใด มีผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปอยู่ในนั้นก็ได้ 10,000 นี่ยกครัวเลยนะครับจ่าย 10,000 จ่าย 10,000 ให้กับผู้สูงอายุ มันก็หนีไม่พ้น ที่พี่น้องประชาชน ที่ได้รับเงิน 10,000 ก็ต้องมี หัวคะแนนมาบอกแล้วเราว่านี่ได้เงิน 10,000 เพราะพรรคเพื่อไทยนะดังนั้นเลือกตั้งนายกอบจ. ต้องเลือก นายกอบจ.จากพรรคเพื่อไทย เรื่องมันก็ง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ออกจากปาก ทักษิณชินวัตรกลายไปเป็น นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล เหมือนกรณีลดค่าไฟเนี่ย ผมก็ต้องดักคออย่างแรงนะอาจจะผมดักคอเรื่องนี้ก็ได้ที่ทำให้ TikTok ผมเนี่ยถูกระงับบัญชีไปเลยผมบอกว่าที่จะลดค่าไฟ ลงเหลือหน่วยละ3บาท70 สตางค์เพื่อเอาชนะดึงผลงานมาจากพรรครวมไทยสร้างชาติมาจากพีรพันธ์เนี่ย ให้ไปแก้สัญญา ที่เอกชนไปเซ็นสัญญาผูกขาดไว้กับ รัฐบาลกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ให้ไปยกเลิกการจ่ายค่าตอบแทนให้โรงงานปีละ 30,000 กว่าล้าน ที่โรงงาน 7 โรงงานไม่ผลิตไฟแม้แต่วัตต์เดียว แต่จะต้องจ่ายปีละเกือบ 30,000 ล้าน ท่านทั้งหลายครับ มันต้องแก้อย่างนี้ แต่ผมดักคอไว้ว่าจะลดค่าไฟนี่ห้ามเอาเงินงบประมาณ ห้ามเอาเงินภาษี ไปจ่ายชดเชยให้กับบริษัทเอกชน แล้วให้เอกชนลดราคาค่าไฟฟ้าที่ขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตลง อย่างนั้นไม่ถูกต้องครับ ก็เหมือนเราเอาเงินภาษีนี่ไปจ่ายอุดหนุนเพื่อให้ราคาน้ำมันลดลง สุดท้ายรัฐบาลก็เป็นหนี้ในกองทุนน้ำมันเพิ่มมากขึ้นเป็นแสนล้าน ก็ต้องตั้งงบประมาณไปใช้ ตั้งงบประมาณไปใช้ก็รีดภาษีจากประชาชน เก็บภาษีจากประชาชนไป แทนที่จะเอามาพัฒนาประเทศ แทนที่จะเอามาช่วยเพิ่มสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชน กลับต้องเอาไปใช้หนี้ คนได้รับผลกระทบสุดท้ายก็หนีไม่พ้นพี่น้องประชาชนคนไทย ก็คือเอาเงินภาษีไปจ่ายให้เอกชน แล้วขอให้เอกชนลดราคาค่าไฟลง เงินภาษีแทนที่จะเอามาพัฒนาประเทศต้องไปจ่ายให้เอกชน เราก็พัฒนาประเทศไม่ได้ แถมเป็นหนี้อีก สุดท้ายก็ต้องรีดเอาเงินจากพี่น้องประชาชนไปจ่ายหนี้ มันก็คือเอาอัดยายไปซื้อขนมยายล่ะ วิธีการลดราคาค่าไฟแบบนี้ผมต่อต้านคัดค้าน ห้ามเอาเงินภาษี ห้ามเอาเงินงบประมาณไปจ่ายให้กับบริษัทไฟฟ้าเอกชน ต้องไปแก้สัญญา ต้องไปยกเลิกสัญญาที่ไม่เป็นธรรม ซื้อไฟแพง จ่ายให้โรงงานที่ไม่ผลิตไฟฟ้า อย่างนี้เราต้องไปยกเลิกหมดครับ เราซื้อไฟฟ้าจากลาวหน่วยละ 2 บาทนะครับ ถ้าเอาไฟฟ้าจากลาวนี่หน่วยละ 2 บาทมาขายให้กับพี่น้องประชาชน ขายสักหน่วยละ 2 บาท 50 ยังได้กำไร 50 สตางค์ต่อหน่วยนะ ซื้อไฟฟ้าจากลาวมา ไอ้ไฟฟ้าที่ผลิตแล้วแพงๆ เนี่ย ไฟฟ้าจากลาวก็มาจากธรรมชาตินะครับ พลังน้ำ น้ำจากเขื่อน เราซื้อมาสิ ซึ่งเขามีปริมาณการผลิตไฟฟ้าที่เหลือเฟือ ลาวเสนอ จะขายไฟให้กับมาเลเซีย โดยผ่านระบบเครือข่ายไฟฟ้าผ่านประเทศไทยไปที่มาเลเซีย รัฐบาลยุคนายเศรษฐาทวีสินไม่อนุมัติ แต่พอมาถึงสมัยยุค นางสาวแพทองธารที่ไปเจรจากับนายกรัฐมนตรี อันวาอิบราฮิม จะอนุญาตให้ลาว ผ่านกระแสไฟฟ้าไปตามสายส่งของไทยข้ามไปมาเลเซียไปขายให้มาเลเซีย ทำไมเราไม่รับซื้อไฟฟ้าส่วนเกินจากประเทศลาวทั้งหมดล่ะครับ ก็เขาขาย2 บาทต่อหน่วย เราก็มาขายให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย2 บาท 50 สตางค์มันดีกว่า3 บาท 70 สตางค์นะ ท่านทั้งหลาย วิธีการแก้ปัญหาอย่างนี้นี่ออกเป็นพระราชกำหนด ระงับ หรือ ยุติการซื้อไฟฟ้าจากเอกชนไว้ชั่วคราวก่อน แต่เราไปซื้อไฟฟ้าในราคาถูกจนกว่าเอกชนจะปรับ ราคาการขายไฟฟ้าที่ขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเราไปทำสัญญาไว้แพง ไปซื้อมาหน่วยละ3 บาท 4 บาท แล้วมาถัวเฉลี่ยกับไฟฟ้าที่เรามา จากประเทศลาวเราซื้อมาถูกมาถัวเฉลี่ยกันมันก็แพงอยู่ดีเห็นไหมครับ การลดราคาค่าไฟฟ้ามันจึงต้องลดโดยการแก้กฎหมายที่ไปผูกขาด ลดในการไปยกเลิกสัญญาทาส ที่นายทุนพลังงานมันผูกขาดประเทศไทยไว้ไปยกเลิกทั้งหมด และเราจะได้ไฟฟ้าในราคาถูก ดังนั้น ก็ต้องมาดูน้ำยา ของรัฐบาลแพทองธาร ที่ทักษิณชินวัตรประกาศว่าจะลดราคาค่าไฟลง หน่วยละ3 บาท 70 สตางค์นั้นจะลดเมื่อไหร่จะลดกี่โมงนี่เราต้องถามผมก็จะถามทุกวันเหมือนกันว่าจะลดเมื่อไหร่จะลดกี่โมง ประชาชนรออยู่ ถ้าลดลงมาได้ประชาชนจะสรรเสริญ แต่ถ้าลดไม่ได้ประชาชนก็จะกลดาที่ว่าพูดทำไมพูดแล้วทำไม่ได้พูดทำไม นี่ มันจึงสะท้อนให้เห็นว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงคือใคร